สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องส่วนตัวของผีเสื้อรับผิดชอบเองเอาล่ะสิ ทำไมผีเสื้อต้องรับผิดชอบเองไปด้วยกัน3คนรับผิดชอบคนเดียวได้ไงต้องร่วมกันรับผิดชอบด้วยสิ ไม่ได้ต้องทั้ง3สิ ป้าฟังอยู่ไหมพวกเราน่ะสนับสนุนป้านะเอาให้ถึงที่สุดเอาทั้ง3ด้วย แล้วสืบไปด้วยมีใครที่บัญชาการอยู่ใครที่อยู่เบื้องหลังเอาไปให้สุดพวกเราน่ะจะช่วยกันซื้อสติกเกอร์ผลิตภัณฑ์ของป้าช่วยสนับสนุนในเรื่องของค่าทนาย ผิดทั้ง3แต่ผิดแค่ไหนน่ะให้ทนายพูดแต่จรรยาบรรณที่เขาทำน่ะก็ไม่เหมาะสมแล้ว ถ้าถามผมคือไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง วันนั้นคุณจะไปถามประเด็นเรื่องอะไรล่ะคุณสร้างข่าวขึ้นเองในไลฟ์สด คุณก็พูดไปมีความเกลียดชังแล้วคุณบอกว่าคุณเป็นสื่อมวลชนแล้วคุณไปนำเสนอ FC ที่ฟังช่องของคุณน่ะสร้างความเกลียดชังหนักมากแล้วอย่างนี้เหรอที่เขาเรียกว่าสื่อมวลชน ไม่ต้องมาบอกนะว่า ให้เป็นความรับผิดชอบของผีเสื้อไม่เอานะ จะมาเอาตัดรอดแบบนี้น่ะ ลุงเขาเพื่อนคุณเหรอ แจ้งไปทางลุงพลนะว่าบัตรของผีเสื้อถูกปลดและยึดคืนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการกระทำให้เป็นเรื่องส่วนตัวของผีเสื้อรับผิดชอบเองเอาละสิไม่ได้ไม่ได้3คนเห็นได้ชัด ลุงกับป้าไม่ยอมหรอกป้าไม่ยอมนะ ในป้าน่ะพูดไม่ยอมก็คือไม่ยอมนะ ตอนไปเป็นทีมตอนนี้น่ะจะเหลือแค่คนเดียวไม่ได้คลิปก็ชัดขนาดนั้น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับคนที่พยายามทุ่มใส่จำเลยเต็มที่ใส่ชัยพลเต็มที่ทุกวิถีทาง คู่กัดที่สูสีหรือเปล่าคู่กัดที่รุนแรงต่อกันมาก คนหนึ่งก็ทำให้ถอนประกันไม่ได้ คือเห็นเขาคุยกันในช่องเขา กับคุณไปนา คุณน่ะคุณไปนาก็แปลกดีนะ ตัวเองน่ะไม่ได้เสียหายอะไรบอกให้ถามทนายเขาก็ถามให้ ว่าจะเอา100,000 2 ศาล ตัวเองน่ะก็มาบอก และทนายก็มาพูดอีกทีว่า ไปนาเป็นผู้เสียหาย ถ้าเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความสิ มาพูดทำไมหรือต้องการสังคมขจัด ความเลวร้ายจากสังคม เพราะอะไร เพราะไปถามเขา ว่าจะเอาเท่าไหร่ เขาจะเอา100,000นั่นเหรอ ความเลวร้ายจากสังคม ได้ข่าวว่าจะมีคนที่จะมา 30-40 ช่อง มาทวงตัวนี้เงินแสน ผมนี่น่ะบอกเลยนะ คนบางคนน่ะมันเข้าตาจนจริงๆ ประมาณว่าไม่มีค่างวดรถหรืออะไร บอกเลยอย่าว่าแต่ค่างวดรถเลย เงินทานข้าวก็ยังไม่มีกิน เชื่อผมเถอะ เพราะอะไร ผมนี่น่ะดูช่องนี้มานาน สงสาร โดนคดีไม้ ได้ยังไงน่ะ คุณไปจับเลื่อยเหรอ คิดอยู่นาน พอไปสัมภาษณ์ผู้รู้เลย สิ่งที่ทำน่ะคืออยากเอาชนะ ต่างบท ครั้งก่อนน่ะคือ บท3คนต่างรับเละ3คนอาจจะรับเละก็ได้ เขาน่ะทำเพราะเขาไม่มีวิว เขาเลยทำตัวเป็นฮีโร่ฝ่ายนั้น เขาจึงจะมีคนดู ทำตัวให้แข็งแกร่ง คุณเปลี่ยนสรรพนามว่าป้าป้า เขาก็บอกแล้วว่าไม่รู้จักไม่อยากจำ เขาเรียกชื่อเขาก็ได้ ไม่เยาะเย้ย แต่ผมน่ะ ฟังว่าทำไมปัญญาอ่อนขนาดนั้น เขาแถลงที่ศาลเรื่องคดี มาด่าเขา เขาสัมภาษณ์เรื่องคดี จะไปขอสัมภาษณ์ทนาย เขาแถลงเรื่องคดี จะสัมภาษณ์เขาว่า ได้เรียกเงินแสนไหม เขาน่ะมีหน้าที่อะไรมาตอบคุณ ถามหน่อย ถ้าเขาน่ะไม่ตอบ ก็บอกว่าเขากลัว เขาจะพูดหรือไม่พูดน่ะก็เรื่องของเขา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ หัวหน้าศาลจะดูแลทั้งหมดเลย แล้วแต่จะร้องไปร้องว่าไง ร้องว่ามันวุ่นวาย ได้ยินว่าจะร้องทางฝ่ายตำรวจว่าหน้าศาลมันวุ่นวาย กีดขวางทางจราจร ผมไปมา2 ครั้ง ผมน่ะไม่เคยเห็นกีดขวางทางจราจรนะ รถก็วิ่งไปวิ่งมาได้สบาย เหมือนเมื่อวานนี้ที่ผมไปน่ะ FC เอาของมาฝาก FC ก็จอดคุย กับผม 2-3 นาที มันไม่กีดขวาง เขานั่งบนฟุตบาท เขาไม่ได้นั่งบนถนนเลย จะไปร้องตำรวจว่ากีดขวางการจราจร ถ้าจะบอกมาวุ่นวาย กลุ่มยูทูบเบอร์ไม่ได้พูดเสียงดังนะ ถ้าตามจริงที่ตาเห็นนะ 3-4 ช่องที่จะมาป่วนเมื่อวานนี้ นั่นแหละทำความผิด เพราะอะไร เห็นปีนกำแพงศาล ถ่ายเข้าไปในศาลแล้วซูมเข้าไป พวกเราน่ะไม่มีนะถ่ายเข้าไปในศาล แต่เพียงบางทีกล้องมันหันไปทางนั้น แต่เปิดหน้าจอมาที่เรา ชาวบ้านไม่เห็นนะ เพราะเราน่ะพูดกับชาวบ้าน แม้จะหันโทรศัพท์ไปทางนั้นจริง แต่เราน่ะเปิดกล้องหน้า ส่วนทีมงานทนายที่มาสรุปคดี เราก็ถ่ายธรรมดาไม่น่าจะเกิดปัญหา แต่เมื่ออยากสรุปให้ว่า ตัวเองถูกอยากให้สังคมสนับสนุนผมก็งง มีใครบางคนเท่านั้นที่เห็นด้วยมีใครบางคนที่เห็นด้วยแต่สังคมน่ะส่วนรวมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรผมมองว่าไม่เป็นปัญหานะ ประเด็นที่ผมมองการพูดแก้ตัว ไม่เลิก ไม่มีข้อยุติ ไม่มีคนตัดสินคนตัดสินคือประชาชนที่ดูความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ไม่ได้ว่าใครผมพูดถึงตัวเหี้ย3ตัวที่ดาวอังคารที่มาป่วนพวกมึงน่ะทำอะไรสมาชิกพวกกูไม่ได้หรอก ฝากถึงไอ้หมา3ตัวที่ดาวอังคารที่มาป่วนพูดจากวนส้นตีนถือกล้องกวนส้นตีนที่อยู่หน้าศาลพระภูมิแผนการของพวกมึงน่ะหมา3ตัวกล้ากล้ากลัวกลัวเดินมาถึงหน้าซีดๆมาแน่จริงมึงเอาลูกพี่มึงมาลูกพี่มึงน่ะไม่ได้นั่งเห่าอยู่ที่บ้านกูไม่เอาตัวลงไปเล่นกับพวกมึงหรอกพวกมึงมันเด็กกะเลวกะลาดพวกมึง3ตัวที่มาป่วนวันนี้พวกมึงทำลายสมาธิของพวกกูไม่ได้หรอก มือของกูน่ะไม่อยากไปแตะขี้ของพวกมึงหรอก ในสิ่งที่พวกมึงมาทำกูกูรู้แผนของพวกมึงหมดคืออะไรพวกมึงพยายามมายั่วยุให้เกิดอารมณ์ ให้กูน่ะมีอารมณ์แต่กูก็ คุมตัวเองได้ไม่ต้องห่วง FC ทุกท่านเรามีสติพอเราจะไม่ทำให้ลุงกับป้าเสียหายเราจะไม่ทำให้ทีมงานทนายเสียเรารู้ว่ามันมาเพื่ออะไรแผนการมันคืออะไรแล้วมันก็หน้าแตกไป2วัน วันนี้เราก็รู้ว่ามันมาเพื่ออะไรเพื่อจะมาเอาคำถามจากทีมทนาย สิ่งที่มันมาน่ะเพื่ออะไรโป้งเหน่งสั่งมันมาเพื่ออะไร แน่จริงมึงมากับโป้งเหน่ง อย่าเป็นหมาขดอยู่ในกระดองกูเชื่อว่า ถ้ามึงมาถามน่ะ มึงคงหน้าแตกอย่างแน่นอนฝากถึงโป้งเหน่งด้วยที่สั่งหมา3ตัวมาอย่าดิ้นอย่าดิ้น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับคลิปนี้จะมาตอบกลับหมาตัวหนึ่งที่เอาคลิปของลุงไปเปิดในขณะไลฟ์สด และเอาภาพขึ้นหน้าปกนี่คือคำเตือนให้รีบเอาออก ก่อนที่จะถูกดำเนินคดีมึงอย่าถือว่ามีบัตรนักข่าวใช้ไม่ได้หรอกเตือนแล้วนะ นี่คำสั่งมาจากเบื้องบนว่าให้เตือนมึงไม่อยากให้ฆ่ามึงน่ะเห่าให้ดี อย่าเอาอคติ อยากหาความจริงมาหาที่พี่ให้รีบเอาภาพหน้าปกลุงลงเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มึงจะถูกดำเนินคดีไปมากกว่านี้ คลิปนี้เตือนนะ ถ้าอยากหาความจริงให้เข้ามาหากู เดี๋ยวจะพาไปให้ความจริงอยู่หลังศาลฝากให้คิด ให้รีบลบซะ หน้าปกคนอื่น ของกูอีก กูแคปไว้หมดแล้ว ฝากถึงไอหมาตัวนี้ เอาภาพคนอื่นขึ้นหน้าปก และเข้าไปบรรยายให้คนอื่นเสียหาย และคอมเมนต์ด่าทอนะ ของกูน่ะ4คลิป 4 กรรม ถ้ากูจะเล่นมึง อย่าถือวิสาสะว่าผมเล่าข่าว อย่างมึงน่ะ เล่าให้เป็นกลาง ไอ้บัตรนักข่าวใครๆก็มี ให้ลบคลิปหน้าปกซะ เตือนนะ นี่คือคำเตือน ถ้าไม่ลบ เห็นดีกัน การที่เอาคลิปเสียงคนอื่นไปเปิด มึงเพลินได้ มึงเพลินไป มึงอย่าคิดว่า มึงมีโป้งเหน่งช่วยมึงอยู่นะ โป้งเหน่งน่ะ กูยังไม่กลัวเลย ฝากไว้ให้คิด กฎหมายตัวใหม่ออกมารู้ใช่ไหม กูน่ะไม่อยากให้ฆ่ามึงหรอกนะ มึงเป็นหมาตัวหนึ่งหิวแสง ฝากถึงมึงโดยตรง